แต่เอนพระเอาแต่หลับเนี่ยนักบวชเนี่ย นอนเป็นว่าเล่นนอนเป็นอาชีพเงี้ย เนี่ยไม่พ้นหรอกจิตมันจะผูกอยู่ไปไหนไม่ได้ มันจะมาเกิดเป็นไอ้หมีว่าไม่รู้ อันนี้ประการที่สี่ ประการที่ห้านี่พระองค์ตรัสกับภิกษุอีกว่า ภิกษุใดประพฤติพรหมจรรย์ด้วยตั้งความปรารถนาเป็นเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง นี่อยากไปเกิดเป็นเทพบุตรนะ ภิกษุ ที่ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยความตั้งความปรารถนาเป็นเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งว่า เราจะประพฤติศีล วัตตบะหรือพรหมจรรย์เนี่ย เพื่อจะได้เป็นเทพเจ้าหรือเป็นเทวดาองค์ใดองค์หนึ่ง ถ้าคิดอย่างเงี้ยจิตก็จะไม่น้อมไปเพื่อ รู้ตามความเป็นจริง จิตก็จะหลงอย่างนั้นอ่ะ อาตมาเจอมาแล้วนะ ท่านอายุสัก72ตอนนั้นอาตมา30ยังไม่ถึง30อ่ะประมาณ29 30ประมาณนี้ เจอกัน ท่านอายุ72หน้าตาหล่อเหมือนมิตรชัยบัญชานะมาบวชอ่ะ ก็นั่งคุยกันสนทนาธรรมกันแล้วก็ถามว่า แกยังหนุ่มอยู่ในแกบวชทำไม เขาถามอาตมานะ พระรูปเนี้ยอาตมาก็บอกว่า ก็มันหาความสุขไม่ได้อะอยู่ข้างนอกอะ แล้วพออ่านประวัติหลวงพ่อปานแล้วก็เลยอยากได้อยากทำอย่างที่หลวงพ่อปานสอน เลยก็ถามท่านว่าแล้วหลวงตาล่ะบวชทำไม ผมว่าบวชอยากเกิดเป็นเทวดา อ้าวทำไมอ่ะอ้าวมีนางฟ้าตั้ง500เขาพูดอย่างนี้นะ อีกองค์หนึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอ อยู่เขตนั้นน่ะ ท่านก็มาปฏิบัติพอดีก็ได้สนทนาเนี่ย ท่านบอกท่านอยากเกิดเป็นผู้หญิงอ่ะเจ้าคณะอำเภอนะ และท่านบวชมาแต่เณร จนตอนนั้นน่าจะ60 70แล้ว เห็นไหมว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย มาบวชเนี่ยมีความปรารถนา เป็นเทวดาก็มี ปรารถนาไปเป็นผู้หญิงก็มีบางคนปรารถนาเกิดมา เป็นราชาก็มีอะไรแล้วแต่เนี่ย ซึ่งเราเนี้ย ความคิดอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมเครื่องผูกจิต ไม่ให้เข้าถึงความจริงไม่เข้าถึงสัจจะ ไม่เข้าถึงอมตะว่า จะเป็นอะไรก็แตกทั้งนั้นน่ะ เป็นเทวดาก็แตกนะ เมื่อกี้ที่เราสวด อัตถิอุณหิสวิชโยนะ นั่นเป็นคาถาที่พระพุทธเจ้าให้เทวดาสวดนะ ไม่ใช่ให้มนุษย์อย่างเราสวด เพราะเทวดากลัวตายทำยังไงนะก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกสวดบทเนี้ย แล้วก็มีอายุยืน นั่นเทวดาก็ตายเปล่า เพราะฉะนั้น จิตที่มัน ผูกอย่างนี้มันติดอย่างนี้ มันก็จะไม่อยากทำความเพียรไม่อยากรู้ว่าเฮ้ยกายนี่มันแตกนะ ใจนี้ก็แตกนะ กายนี้ก็ไม่ใช่เรานะใจนี้ก็ไม่ใช่เรานะเพราะเดี๋ยวมันก็แตกนะไม่อยากรู้ นะคิดแต่อย่างเดียวว่า ขอให้ข้าพเจ้า ตายแล้วเกิดเป็นเทพบุตร เทพธิดาอะไรเหล่านี้ เนี่ยที่ประพฤติพรหมจรรย์ นี่เป็นธรรม เครื่องผูกจิตของนักบวช และไม่ใช่นักบวชก็เนี่ยที่มันวน ว่ายเวียนอยู่อย่างเงี้ยก็เพราะจิตมันผูก โยมลองนึกเนี่ยโยม เอาใจไปจับอะไรอะ เอาไปจับอะไรแล้วจับบ่อยๆจับบ่อยๆนะ หลับมันก็ฝันเห็นไอ้สิ่งที่จิตไปจับอะ นี่ยังไม่ตายมันก็ยังบอกแล้วว่า เราไปอย่างนั้นแล้ว สมัยที่ยังไม่ได้บวชเนี่ยอาตมาจำได้ว่าเล่นไพ่กันเนี่ยนั่งเล่นดัมมี่กันเนี่ย ลุ้นดัมมี่เนี่ยไม่หลับไม่นอนอ่ะเล่นกันนะทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะ เวลามานอนหลับเนี่ยฝันเห็นเรียงเลยนะ เรียงเลยสเตตฝัดเลย จิตมันอยู่อย่างนั้นมันจึงไม่แปลก เราเอาจิตไปจับกับอะไรเอาไว้ผูกอะไร มันก็ไปอย่างนั้น แล้วไม่ต้องมาถามใครไม่ต้องไปถามหมอดูเลยว่าทำไมถึงอย่างนั้นไม่ต้องอ่ะ คุณดูตัวคุณก็รู้ว่าจิตคุณผูกกับอะไร ผูกกับอะไรก็ไปอย่างนั้น อย่าง พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย จิตผูกอยู่ว่าจะทำยังไงให้โลภะโทสะโมหะ น้อยลง หมดลง หรือละสิ่งเหล่านี้ได้ จิตก็ผูกอย่างนั้นก็พยายามทำอย่างนั้นเห็นไหม เนี่ยลักษณะของพระพุทธเจ้า พอจิตผูกอยู่กับอะไรมันก็จะไปอย่างนั้น มันก็จะไปอย่างนั้น พูดอย่างนั้น คิดอย่างนั้น เพราะนั้นที่พระองค์บอกว่า ตราบใดที่ยังไม่ปราศจากความกำหนัด ยังไม่ปราศจากความพอใจ ยังไม่ปราศจากความรักยังไม่ปราศจากความกระหาย ยังไม่ปราศจากความเร่าร้อน ยังไม่ปราศจากตัณหาในกามในกายในรูป หรือเห็นแก่นอนเนี่ย จิตมันก็ผูกอยู่ แล้วเราจะมาบอกว่าเอ๊ะทำไมไปอย่างนั้น ไอ้เจ้าหมีที่ว่าหลวงพ่อเล่าน่ะว่า ก็เพราะเป็นคนตนีหวงทรัพย์ ทั้งที่เป็นผู้นำบุญ เพราะนั้นเมื่อมองมาที่พระอาตมาก็มองมาที่ตัวเองว่าโอ้โหถ้าเรายังหวงอยู่ยังห่วงวัดอยู่ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะมานี่แหละไม่ไปไหนหรอก แล้วมันไม่ใช่มาดี ไม่ใช่มาดี มันมาไม่ดีขนาดพระรูปหนึ่งจะเกิดเป็นเลนได้ หวงห่วงผูกจิตไว้กับจีวรน่ะ เห็นไหมพระ หวงติดจีวร ก็มาเกิดเป็นเลนเกาะจีวร แต่เลนมันมีอายุ7 วัน แล้วก็ตาย ก่อนตายนะเลนมันนึกได้ว่าเฮ้ยไอ้ห่าเราเป็นพระนะเราไม่ใช่เลนเนี่ย พอจิตน้อมไปถึงความเป็นพระ ความเป็นสมณะความนึกถึงศีลของตนก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรนะเลนตัวเนี้ย เห็นไหมจากพระไปเลนจากเลนเป็นเทพบุตร เพราะฉะนั้นจิตผูกอะไรล่ะจิตผูกกับศีลมันก็ไปทางดีใช่ไหม จิตผูกกับทานมันก็ไปเป็นเศรษฐีใช่ป่ะ จิตผูกกับภาวนาก็ ไปในทางเป็นคนมีปัญญาดีอ่ะ เห็นอะไร มองอะไรรู้อะไรมีค่า อะไรอะไรค่าอะไรมีสาระอะไรไร้สาระจะเห็น เนี่ยคนมีปัญญาก็จะเห็นงั้น แต่คนไม่มีปัญญามองไม่เห็นอะไร มองไม่เห็นอะไรมองเห็นแต่ว่า กูกินให้มากกู เอาให้มากกอบให้มากโกยให้มาก แล้วไง แล้วไงเอาไปอะไรได้เอาไปได้ไหม ไม่ได้ จะเอามากแค่ไหนมีมากแค่ไหน เอาไปไม่ได้ คำนี้อาตมาเคยคุยกับโยมพ่อ ตอนแกยังอยู่อ่ะ พ่อเขาก็บอกว่า ก็พ่อยังอยู่แล้วจะกินอะไรล่ะ ก็มีกินทุกวันนะไม่เคยอดสักวันนะ อิ่มท้องทุกวันนะ และยังหวงไว้ หวงไว้หวงนั่นหวงนี่หวงไว้ทำไม ไม่ต้องไปหวงมันหรอก ตราบใดที่เรายังทำหน้าที่ถูกต้องนะไม่มีอดตาย ไม่มีอดหรอก แม่ขาวถามแล้วว่า ถ้าหลวงพ่อไม่อยู่เขาคงไล่ฉันกลับบ้านแง่ๆก็แต่ทำตัวแบบนี้ ถ้าทำตัวอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยไม่มีใครเอาไว้หรอก แต่ถ้าทำตัวให้มันถูกต้องตามหน้าที่ของตัวเอง มีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีทำหน้าที่ให้ถูกต้อง มีแต่คนเขารักเขาอยากได้เขาชอบ ไอ้คนที่เขาไม่ชอบเขาไม่รักนี่ก็เพราะมันไม่ทำหน้าที่ของมันถูกไหม เป็นพ่อไม่ทำหน้าที่ของพ่อถามว่าลูกมันจะรักไหม ลูกมันไม่ทำหน้าที่